โรงเรียนบ้านเสม็ดประชารัฐนุเคราะห์ เดิมชื่อโรงเรียนวัดชัยประโคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยอาศัยใช้ศาลาวัดชัยประโคมเป็นที่เรียนหนังสือ เปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ โดยหยุดเรียนทุกวันพระ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ทางโรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณจากทางราชการ และ ได้มีชาวบ้าน โดยครอบครัวของ คุณพ่อโคนสำเร็จดี ครอบครัวของ คุณพ่ออูมสำเร็จดี และ ครอบครัวของ คุณพ่อบุญมีสำเร็จดี มีจิตศรัทธาบริจาคมอบที่ดินสมทบสร้างโรงเรียน จำนวนสามไร่สามงาน ห้าสิบแปดตารางวา เพื่อสร้างอาคารเรียนเป็นอาคารเรียนแบบป ศูนย์หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม และได้ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนเดิมเป็น โรงเรียนบ้านเสม็ดประชารัฐนุเคราะห์ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน และมีผู้บริหารโรงเรียนมาปฏิบัติหน้าที่ จากอดีตถึงปัจจุบัน มีผู้บริหารจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คนประกอบด้วย หนึ่ง ครูใหญ่สุนทรดุจเพ็ญ สอง ครูใหญ่สุรัตน์สืบวิสัย สาม ครูใหญ่เหิมระดมสุข สี่ ครูใหญ่สมาน รัฐสมุทร ห้า ครูใหญ่แจ้งดุดเพน หก ครูใหญ่สุทัศน์สุจินพรรม เจ็ด ครูใหญ่บัวริ้วทอง แปด ครูใหญ่เยียนสืบนุการ เก้า ครูใหญ่เฟื่องจินันทุยา สิบ ครูใหญ่เกื้อ วงบุญ สิบเอ็ด ครูใหญ่เยื้อมมูลทอง สิบสอง ครูใหญ่วินัยสืบนุการ สิบสาม ครูใหญ่สิงหาสงวนสุข สิบสี่ ครูใหญ่บุญเที่ยงเชื้ออิน สิบห้า ครูใหญ่เหลือเชื้ออิน สิบหก ผู้อำนวยการสุขชัยนิยมตรง และ ผู้อำนวยการวีระบึ้งชัยภูมิ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเสม็ดมีอาคารเรียน จำนวนสองหลัง ประกอบด้วยอาคารเรียนหลังที่หนึ่ง ใช้เป็นห้องเรียนชั้นป สี่ ป ห้า ห้องธุรการและห้องสมุด อาคารเรียนหลังที่สองใช้เป็นห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป หก และ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ อาคารประกอบห้องน้ำห้องส้วมมีจำนวนสองหลัง อาคารประกอบอาคารอเนกประสงค์มีจำนวนสองหลัง ทางโรงเรียนบ้านเสม็ด ปัจจุบัน จัดการเรียนการสอน จัดการศึกษาสองระดับคือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน ปัจจุบันมีบุคลากรครูทั้งหมดสิบคน ประกอบด้วยนายวีระบึ้งชัยภูมิผู้อำนวยการ นางกัญจนาสุขวาสนะรองผู้อำนวยการ นางวิลาสินีเกษมสุขครูคศสอง นางสุนีแสนปลื้มครูคศสาม นางนวลจันทร์มุมทองครูคศสอง นางตุ่มทองภูแก้วครูคศสอง นางจำเนียนจับใจเหมาะครูคศสอง นายณัฐกรศรีเมืองครูคศสาม นางดวงจันทร์ศรีระอุดมครูคศสามและนางจุฑามาศบำรุงพงษานนท์ครูคศหนึ่ง นายวิโรจน์มันทกานักการพันโรง และ ท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์หาดทองประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเสม็ดประชารัฐนุเคราะห์ ทางโรงเรียนบ้านเสม็ด ขออนุญาตนำเสนอผลการจัดการศึกษา และกิจกรรมในรอบปี ที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก
เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เรียนได้ออกกำลังกายทุกเช้า
ห่วงใย
เพื่อสุขภาพ
เพื่อทำหน้า
พลานามัยของนักเรียน
เป็นคนผู้ให้วิชา
กิจกรรมเสริมสร้าง
ทุ่มเท
รักการทำงานรักสิ่งแวดล้อม
วิญญาณของครู
มุ่งเน้นให้นักเรียนนั้น
เพื่อการเรียนรู้
ได้รักการทำงาน
สู้ยัง
รักความสะอาด
มา
รักสิ่งแวดล้อม
ถึงฝั่ง
ดูแลสิ่งแวดล้อม
แรงหวังแรง
ดูแลโรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน
เหนื่อยกายและใจทว่า
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากนักเรียน
ทุกนาที
คณะครู เป็นอย่างดียิ่ง
ความภูมิใจมิได้อยู่ใน ผ่านไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ อาหารเสริมนม
ว่าศิษย์นั้นไปได้
ทางโรงเรียนได้จัดบริการอาหารเสริมนมให้กับนักเรียนได้ดื่ม
แกร่ง
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง
สุดแรงที่มี
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกวัน
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู
โครงการอาหารกลางวัน
ถ้อยคำชื่นชม
อร่อยกับอาหารกลางวันทุกมื้อ
ไม่ต้องให้ครูก็ได
ด้วยคุณค่าของอาหารที่ทางโรงเรียนได้
้ รู้ผิด
จัดทำอย่าง
มีชีวิตที่สดใส
ถูกต้อง ถูกอนามัย
สิ่งนั้น
เพื่อสุขภาพของนักเรียน
ฝันใฝ่
มาโดยตลอด
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ วันสุดสัปดาห์ โครงการส่งเสริมคุณธรรมของโรงเรียน ที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้น
กิจกรรมเทิดพระเกียรติถวายพระพร
เรือจ้างลำ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ยังพายสุดแรงที่มี
สมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ก่อนกลับบ้าน
ทุกคนคือศิษย์
กิจกรรมส่งเสริมทางด้านการเกษตร
ชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
กิจกรรม ส่งเสริมตามแนวทาง
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
เศรษฐกิจ พอเพียง ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ทำการเกษตร
รู้ถูกรู้ มีชีวิตที่สดใส
และ ได้มีผลผลิตทางการเกษตร
ไปเพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ไปใช้ในครอบครัว
รู้ถูกรู้ผิด
กิจกรรมปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม
ไป เป็นคน
เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมและก็เปิดโอกาสให้ทุกคน เคียงคู่พัฒนาร่วมกัน ทั้งครู นักเรียน และนักการภารโรง และชุมชน ใกล้เคียงเข้าร่วม ในการพัฒนาครั้งนี้มาโดยตลอด
พระคุณครู มากมายล้ำค่า ดุจบิดรมารดาคนที่สอง พระคุณครู เลิศล้ำเรื่องรอง สร้างสิทธิ์ทั้งพ้อง พิ่มพูนภูมิปัญญา พระคุณครู
กิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักเรียน ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ปรารถนา
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนนั้น
เปรียบปาน
ได้สร้างได้ตระหนักมีจิตสำนึกที่ดีต่อ
ฟ้า ดังมหา
การเทิดพระทูลพระคุณครู
ซึ่งพระคุณ
และเทิดพระคุณบิดามารดา
คารวะ ระลึกพระคุณความดี ครูผู้ปราณี ครูผู้เมตตาการุณ ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอนเจือจุนให้รักแท้ อบอุ่นหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำรานก้าวไกล
จึงเป็นที่ภาคภูมิใจได้ว่า
พระ
โรงเรียนของเราทุกคน โรงเรียนของเราแห่งนี้ ได้สร้างคนดี คนเก่ง
ชั่วชีวัน
คนกล้า
ยืน
เข้าสู่อย่างสังคมอย่างภาคภูมิใจ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ทางโรงเรียนสร้างคนหลายคน
ใจ
ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต
ไว้พร้อม
ทั้งหน้าที่การงาน
พระคุณครู
และการประกอบอาชีพ จึงถือได้ว่าโรงเรียนแห่งนี้ มีศิษย์ ที่ดี และศิษย์ได้ดีเพราะมีครู ควรกตัญญูรู้คุณต่อสถาบัน เขาผู้นั้นถึงจะได้ชื่อว่า ลูกเขียวขาวชาวเสม็ดโดยแท้ณ บัดนี้ ขอต้อนรับศิษย์เก่าและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศแห่งความรักความคิดถึงที่รอคอยเป็นแรมปี
ปราณี
ขอให้ทุกคนในค่ำคืนนี้
เมตตากา
มีแต่ความสุขเบิกบานใจ
ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอน
ในงานระลึกครบรอบแปดสิบ ปี ชวนเพื่อนเยือนโรงเรียนเก่าเพราะเราคิดถึงกัน
บุญหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำ